สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสั่งของใน YouTube ค่ะโดยตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าพลอยมาทำคลิปนี้เพราะว่าตอนนี้นะคะตัวทาง YouTube นะคะเขา X กับทาง Shopee อยู่ค่ะเพื่อนๆแล้วเขานะคะมีโปรจัดหนักจัดเต็มนะคะที่เขาออกมาค่ะโดยเป็นโปรตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ YouTube นะคะ Shopping x Shopee ค่ะทุกคนโดยเป็นการเปิดปีใหม่นะคะแบบจัดหนักเลยนะคะช็อปลดแรงนะคะแจก coin กระหน่ำค่ะอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะเขาจะมีการรับเงินคืนนะคะ 50% เลยนะคะโดยแจกนะคะสูงสุดเนี่ย 5,000 coin กันเลยทีเดียวเนาะโดยตัวนี้นะคะเงื่อนไขเลยนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องมีการช้อปปิ้งนะคะผ่านตัว YouTube Shopping ค่ะเพียงขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 500 บาทค่ะเพื่อนๆแล้วเราเนี่ยก็จะรับนะคะเป็น coin cashback นะคะ 50% สูงสุด 5,000 coin นะคะโดยโปรนี้นะคะทุกคนนะจะเริ่มนะคะตั้งแต่วันที่ 4 มกรานะคะถึง 17 มกราคมนี้ปี 2568 เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากรีบช็อปกันแล้วนะเดี๋ยววันนี้ค่ะพลอยพาเพื่อนๆนะคะไปดูวิธีการช้อปปิ้งนะคะในตัว YouTube นะคะที่เขา X กับ Shopee เลยค่ะแล้วก็รอรับ coin กันแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยค่ะสำหรับใครอยากได้สินค้าอะไรนะคะแล้วอยากเล่นโปรนี้ด้วยกันเนาะก็สามารถนะคะมาพิมพ์บอกพลอยในคอมเมนต์ได้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะทำลิงก์นะคะมาให้เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆจะได้สามารถช็อปนะคะโดยได้เงินคืนกันนะคะเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะโดยก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะจะต้องทำยังไงนะคะไปดูกันได้เลยค่ะก็สำหรับการช้อปปิ้งใน YouTube นะคะที่เขา X กับ Shopee เนี่ยนั่นก็คือตอนนี้นะคะใน YouTube เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอยาวนะคะหรือวิดีโอสั้นเนี่ยตอนนี้นะคะทางครีเอเตอร์ต่างๆเนาะเขาก็สามารถนะคะแปะตะกร้านะคะลงไปในคลิปวิดีโอได้แล้วนะคะซึ่งช่องพลอยเองก็มีเหมือนกันนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่พลอยเนี่ยจะมีการแปะตะกร้านะคะแนะนำสิ่งของต่างๆเอาไว้เนาะซึ่งอย่างในคลิปนี้นะคะพลอยเปิดคลิปตัวอย่างให้ดูนะคะแล้วพลอยนะคะก็จะมีการติดแท็กผลิตภัณฑ์เอาไว้ค่ะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นนะคะเวลากดเข้ามาดูคลิปเนาะจะเห็นคำว่าดูผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะทุกคนในคลิปวิดีโอนะคะไม่ว่าจะสั้นจะยาวเนี่ยได้เหมือนกันหมดเลยเนาะเราก็กดนะคะไปที่คำว่าดูผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะผลิตภัณฑ์ที่แต่ละช่องเนี่ยเขามีการแปะลิงก์เอาไว้ค่ะก็สมมตินะว่าวันนี้นะคะพลอยจะมาซื้อเป็นชุดไฟสตูละกันนะคะเป็นไฟที่พลอยเนี่ยใช้เองอยู่ทุกวันเลยนะคะในการถ่าย YouTube แบบนี้เนาะพอเรากดแล้วนะคะทุกคนนะตัวแอป YouTube นะคะก็จะถูกเด้งเข้า Shopee เลยค่ะเพื่อนๆพอเด้งเข้ามาใน Shopee แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้านะคะในนี้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเป็นไลน์ที่ติดอยู่นะคะเพื่อนๆอะไรพวกนี้เราจะไม่สามารถใช้ได้นะคะเพื่อนๆนะก็ให้เราเนี่ย X ออกไปได้เลยนะคะหรือว่าถ้าเป็นตัวโค้ดต่างๆใน Shopee นะคะเพื่อนๆยังสามารถใช้ได้ตามปกตินะคะก็ทำการนะคะกดสั่งซื้อสินค้าไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เลือกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้แบบไหนนะคะพลอยจะเลือกเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็กดคำว่าซื้อสินค้าค่ะพอเรากดซื้อสินค้านะคะช้อปปิ้งตามปกติกันได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เขาก็จะมีนะคะสรุปรายการนะคะทุกคนมีโค้ดส่วนลดใน Shopee สามารถกดใช้ได้ค่ะอันนี้นะคะพลอยก็มีส่วนลดอยู่เนาะพลอยก็กดใช้นะคะได้ตามปกติเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะคะเลือกวิธีการชำระเงินนะคะที่เราสะดวกได้เลยนะคะแล้วก็ดูสรุปยอดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยกดคำว่าสั่งสินค้าได้เลยค่ะพอเรานะคะกดสั่งสินค้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะออเดอร์ของเราเนี่ยก็จะถูกจัดส่งนะคะตามปกติเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยก็รอรับสินค้ากันได้เลยนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมว่าโปรนี้นะคะมีไม่นานนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครอยากได้อะไรคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย